มงลงไม่ทันไรค่ะมาเดินสายพบสื่อกันทันทีไม่รอให้เสียจังหวะเลยค่ะเพราะว่าเป็นนาทีที่ต้องกวาดแฟนคลับเข้าด้อมผู้ประกวดมิสแกรนด์แต่ละจังหวัดให้ได้มากที่สุดก่อนที่พวกเธอนะคะจะไปเข้ากองในเวทีประกวดใหญ่ปีหน้านี้ค่ะซึ่งก็วางชัดนะคะรอบนี้ไม่ได้หาแค่ beauty queen แล้วล่ะค่ะต้องพร้อมใช้ในแบบไอดอลด้วยอย่างสามสาวมิสแกรนด์พัทลุงสตูลพังงาตอนนี้ tag team เดินสายด้วยกันนะคะมีผู้อำนวยการกองคนเดียวกันค่ะก็บอกเลยว่าเตรียมตัวกันไว้ตั้งแต่ยังไม่ได้มงจังหวัด อย่างน้องเล็กนะคะมิสแกรนด์สตูลเอมม่ามาร์ตินีค่ะก็ลูกครึ่งไทยอิตาลีวัย 17 ปีเธอพูดได้ 3 ภาษาร้องเต้นหรือแม้แต่นาฏศิลป์โนราภาคใต้ก็มีวิชาแสดงติดตัวนะคะ เช่นเดียวกับสองสาวตาคมค่ะทั้งหยกสุพนิกานพรัตน์มิสแกรนด์พังงาที่ผ่านเวทีประกวดมาโชกโชนค่ะสายนางแบบนางงามและก็นางสาวไทยก็มีด้วยแล้วก็มิสแกรนด์พัทลุงนะคะพริ้งพราวค่ะพราวรดาสตรัตน์พยูนแฟนละครพื้นบ้านอาจจะคุ้นหน้าเธอนะกับบทนางเอกจากเรื่องพระสุทนมโนราค่ะเรื่องความสามารถหน้ากล้องก็เลยไม่ใช่ปัญหาและมองว่าการก้าวมาสู่เวทีใหญ่อย่างมิสแกรนด์เป็นโอกาสสำคัญของตัวเธอเองค่ะ
โดยตัวหยกเองนะคะ เคยเป็นเด็กที่ประกวดเพื่อหาเงินเลี้ยงตัวเอง แล้วก็พอโตขึ้นเราก็มีความรู้สึกว่าเรายังสามารถใช้ศักยภาพด้านนางงามของเราเนี่ยหาเงินได้อีก และมองเห็นอนาคตว่าถ้าเรามาอยู่ในจุดที่แสงมากระทบถึง เราอาจจะสามารถต่อยอดทางธุรกิจของตัวเองได้ สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้
ต้องบอกก่อนว่าหนูตกลงเข้ากองประกวด 2 วันก่อนปิดการประกวดค่ะ แล้วก็ สมัครวันนั้นสร้างด้อมวันนั้นเลยค่ะ เคยประกวดมาแล้วประมาณ 3 เวทีค่ะ แต่ว่าทีนี้เหมือนกับว่าก็หยุดไปพักหนึ่งเพราะว่าอยากจะแบบว่าฝึกตัวเองให้ได้มากกว่านี้ค่ะ แล้วก็ทีนี้พอมาเห็นกระแสพอดีค่ะ เหมือนกับ Miss Grand P2S คืออะไรก็เลยแบบไปลองศึกษาดูค่ะ แล้วก็ทีนี้พี่เลี้ยงก็มาเสนอพอดีก็เลยจังหวะแบบพอดีเป๊ะเลยก็เลยลงเลยค่ะ
แดงที่
28 ปีแต่ก็ยังแบบว่าอย่าหยุดที่แบบว่าจะไขว่คว้าความ
ใช
ใช่
ฝันประมาณ
่ค่ะ
เป็นนักแสดงแล้วก็ยังจะเป็นนางงาม
นั้น
ใช่
ได้
เป็นทุกอย่างได้พร้อมๆกัน
เป็นได้ทุกอย่าง
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม เพราะฉันทำมัน
มาทั้งทีก็โชว์ร้องเพลงซะเลยนะคะเกิร์ลกรุ๊ปไหมคะคุณผู้ชมสามสาวก็ได้เดินสายด้วยกันแบบนี้เราเลยให้อวดเสียงเพราะๆนะคะเป็นความภูมิใจของ PD หรือว่าผู้อำนวยการกองประกวด 3 จังหวัดภาคใต้ในนาม P2S ค่ะเป็นตัวย่อนะคะมาจากพัทลุงพังงาสตูลนั่นเองโชว์ให้เห็นว่าเป็นนางงามพร้อมใช้ที่เป็นจุดขายของเวทีค่ะคุณสมบัติครบแล้วก็เรื่องสัญญาใดๆก็หายห่วงนะคะหลังจากก่อนหน้านี้ค่ะมีข่าวปลดมิสแกรนด์สงขลา 2024 เนื่องด้วยผู้ได้รับตำแหน่งเนี่ยมีสัญญาศิลปินผูกพันกับบริษัทอื่นค่ะซึ่งจริงๆแล้วผู้อำนวยการกองแต่ละจังหวัดนอกจากจะต้องเฟ้นหาคนที่เพียบพร้อมนะคะยังต้องตรวจสอบเรื่องสัญญากันให้ดีด้วยค่ะ
ทำอะไรบ้างที่สามารถปลดได้ใช่ไหมคะก็คือทำให้ทางกองแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะเสียชื่อเสียงในทุกประเด็นค่ะก็คือสามารถปลดได้ค่ะแล้วก็มีสัญญาซ้ำซ้อนที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญค่ะ
จริงๆ แล้วว่าพิงค์อยากจะลงมิสแกรนด์ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วตั้งแต่ 2 ปีเลยนะก่อนพี่อิงฟ้าอีก แต่ว่าด้วยความที่มันติดสัญญาค่ายก็เลยไม่สามารถประกวดได้ พอสัญญาหมดถ่ายละครจบปิดกล้องก็คือลงเลยค่ะ จังหวะพอดีมากกับ P2S ก็เลยที่นี่
สาวงามตัวแทนภาคใต้บอกค่ะว่าช่วงเวลาประมาณ 4 เดือนก่อนที่จะเข้ากองใหญ่มีนาคมปีหน้านะคะ มีเวลาไม่มากนักสำหรับการเตรียมตัวค่ะ ที่แม้คุณสมบัติพร้อมสู้มงใหญ่ แต่ก็มีเรื่องที่ยังต้องพัฒนาตัวเองกันอีกมากนะคะ ตอนนี้ใช้สื่อออนไลน์ค่ะ ลุยกวาดแฟนคลับเข้าด้อมกันก่อน หากำลังใจและหาแรงเชียร์นะคะ